วันนี้ลูกค้าเอารถเข้ามาให้ดูว่าเวลาเบรกแล้วทำไมมีเสียงดัง คำตอบก็คือเบรกลูกค้าหมดเกลี้ยงจนถึงเหล็ก ที่เสียงดังก็เพราะว่าเหล็กกับเหล็กเสียดสีกัน ภาษาช่างเขาก็เรียกว่าเบรกมันกินจานนะคะ ถ้าปล่อยให้กินจานนานกว่านี้ก็อาจจะไม่สามารถเจียจานได้ หรือต้องเปลี่ยนจานเบรกใหม่ เทียบให้ดูค่ะว่าผ้าเบรกใหม่กับผ้าเบรกที่หมดแล้วความหนามันต่างกันยังไง ต่างกันมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูลูกค้าอีกคันหนึ่งที่ปล่อยให้เบรกหมดจนถึงเหล็กและกินจานลึกจนไม่สามารถเจียจานได้ คันนี้ลูกค้าต้องเปลี่ยนทั้งจานเบรกและเบรกเสีย2ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถามช่างค่ะว่าดูเบรกหลังว่าหมดดูยังไง
หมดเบรกหลังดูยังไง
เนี่ยครับเนี่ย ว่าแล้วตรงนี้ ดูเป็นมิล เอ้ยเหลือแค่2 มิลพอเปลี่ยนแล้วที่จริงมันเตรียมอยู่ประมาณ4 มิลครึ่งหรือ5 มิล
อ๋อ อ๋อดูหน้ามันหน่อย
ดูทั้งสามเลย
ขาววะ
เนี่ย
สัญญาณเตือนว่าเบรกจะหมดเป็นยังไง ข้อ 1 เวลาเหยียบเบรกแล้วมีเสียงดัง เสียงดังผิดปกติ ข้อ 2 เวลาเหยียบเบรกแล้วต้องเหยียบลึกลงไปอีก แล้วต้องเหยียบย้ำหลายๆครั้ง ข้อ 3 เวลาเหยียบเบรกแล้วรู้สึกว่าเบรกมันจะสั่นสู้เท้า ข้อ 4 เวลาดึงเบรกมือจะรู้สึกว่าเราต้องดึงสูงขึ้น 5 เราสังเกตว่าจานเบรกของเราเริ่มเป็นรอย ข้อ 6 ให้ดูที่น้ำมันเบรกค่ะ ว่าปริมาณลดลงไหม มีปัญหาเรื่องรถเรื่องยางเรื่องช่วงล่างสอบถามได้นะคะ ร้านอยู่ใน บิ๊กซี อุดร Facebook UD Max สาขาบิ๊กซีสันตพลจังหวัดอุดร ID Line DDEN 888 โทร 095-191-5648 ค่ะ